เรามาดูคลิปกัน
ของกูของกูอย่ามายุ่งอย่ามาจับอย่ามาจับอย่านะ
อะไรอ่ะ
อย่ามายุ่ง
1 ปีผ่านไป
เอ้ยเอ้ยระเบิด เอ้ย
โจตลอด
โทรศัพท์พังก็ซื้อใหม่ได้จ้าใครที่กำลังหาร้านผ่อนไปใช้ไปไม่ว่าจะเป็น
โจตลอด
iPhone หรือ iPad แนะนำร้านนี้เลย จะบอกว่าผ่อนเริ่มต้นหลักสิบไม่จำกัดอายุ เป็นเครื่องศูนย์ไทยแท้สามารถไปดูรีวิวต่างๆของร้านใน
ว่าดึง
IG ของเขาได้เลยนะบอกเลยว่าแม่ค้าเนี่ยเขารีวิวละเอียดมาก
ดึง
น่าเชื่อใจสุดๆ และแม่ค้าก็มีตัวตนจริงๆนะคะทุกคนนี่
ไม่หมดเลย
ใครที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีสามารถรับตัวต่อตัวได้เลยผ่อนไปใช้ไปเนี่ยไม่จำกัดอายุนะ
ยัง สุดท้าย
การผ่อนทางร้านพิจารณาเครดิตไวมากๆ เริ่มต้นที่ 30%ขึ้นไปเอง แล้วก็ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตในการผ่อนนะคะทุกคนใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเริ่มต้นแค่วันละ20 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าดีมากๆลองไปตามเลยนะคะทุกคน
คุณมันแล้วหนังมาเลย
เมื่อกูทวงเงินแม่
อ๋อ
แม่คะ เงินที่แม่ยืมหนูไปอะค่ะ แม่บอกจะคืนวันนี้ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
แล้วสิ่งที่แม่ทำมาล่ะป้อนข้าวป้อนน้ำให้มึงกิน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มันไม่มีความหมายเลยล่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นบ้าอะไรอ่ะมันเป็นโรคจิตเหรอ
สิ่งที่กูทำก็เพราะว่ารักลูก แม่คะ หนูไม่เอาอะไรก็ได้ค่ะ
เออ
ไปกวาดบ้านไปโอเคค่ะ
นี่ถึงไว้เดือนติ๊กต็อก
เมื่อแม่ทำกับข้าวให้กูกิน
กับข้าวลูกขอบคุณค่ะแม่
อันนี้มัน
เดี๋ยวนี่อะไรวะ
ใช่ปะ
ไม่อร่อยเหรอลูกอร่อยค่ะ ถ้าไม่พอเติมใหม่ได้นะลูกนะแม่ทานให้อร่อยจ้ะ
<laughs> กินข้าวทำไมว่ามันมีเส้น
ดูคนอื่นตอนปล่อยไปพัก
ผมไหมปะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก15 นาทีจะหมดคาบนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูปล่อยไปพักได้เลยนะคะ
อ๋อ
ดูกูตอนปล่อยไปพัก
แม่แม่เจ้าเข้ารู้ว่าแม่นะ
ไก่ป๊อป กินไก่ป๊อป
ลักหลอนะครูคะหมดคาบแล้วค่ะฟังพระบาปอดมา
อุ้ย
ครูไม่ปล่อยจึงทูลเทศนาคิดถึงยาแม่เจ้า
อะไรอ่ะ
พระอภัยมัน
ราตรีสวัสดิ์มึง
กำเนิดเกิดชาย
เออฝันดีมึงฝันดี
รูปปล่อย
สองชิ้นเลือกเลยเหรอ
เมื่อคนอื่นเรียนออนไลน์
กลับมาถึงห้าลูกเลยมั้ง
นักเรียนคะเปิดกล้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
มาครับ
มาค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
ส่วนกู
เรียกกูไม่เรียนค่ะ
อ๋อ ให้บอกประตูหน่อยล่ะ
สิ่งที่เด็กทุกคนเคยทำเวลาไปห้างกับแม่
อยู่ไหนวะเนี่ยโอ๊ยอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ลอกไปดูน้ำปลาให้แม่ซิว่ามันอยู่ไหน
อะไรอ่ะ
ค่ะแม่
มันหายไปมันหาย
ไปดีกว่า วันนี้สวยนะคะขอบคุณค่ะ ลูก
ลูกหาย
ลูกแม่
มันทำอะไรอ่ะ
เมื่อกูวาดรูปตอนเด็กเด็ก
จุดนั้นนี่ดีเด็ก
ว่าไงจ๊ะ
เห็นด้านตาแปลกๆ
หนูวาดรูปแม่ค่ะวาดให้แม่เหรอไหนดูสิ
ไหนดูสิ อือหือ อือหือ
วาดอะไรของมึงเนี่ยหน้าแม่เป็นงี้เหรอไปไหนก็ไปไป หนูไม่รักแม่แล้ว
ไปไหนอ่ะอ๋อ อะไรอ่ะ
ทุกโรงเรียนต้องมีแบบนี้
นักเรียนคะเดี๋ยวครูขอเวลา10 วินาทีเดี๋ยวครูมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูไปเอาชีทก่อน
ตอนเวลา
เจ้างอย
3 ทุ่ม
รำเด็กเธอปะทอริมได้ทอริม เสือเฮาต้องงอยระคอยเอ้ยทำไมวันนี้มีแต่คนมองกูวะ
อะไรอ่ะเขาคนตรงนี้ เขาทำไมอ่ะ
เต่างอยเต่าเต่าเต่าไปกูปากจะนะเต่างอยเต่างอยเต่างอยอะไรก็ได้พากูไปห้องน้ำหน่อยเต่างอยเต่า
จุด โอเคเราอัดคลิปก่อน อะไรอ่ะ
เต่างอย เต่างอยเต่า
เฮ้ย อ้าว จบ
เมื่อเพื่อนชอบล้อชื่อพ่อแม่
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ย เดี๋ยว อีแครอทเหรอ อีแครอทอีแครอท มึงมาไงเนี่ยอีแครอท อีแครอท มึงมาทำอะไรเนี่ยอีแครอท แม่มึงชื่อแครอท พอแล้วมึงพอแล้ว
เป็นมัน
พอแล้วมึงพอแล้ว แล้วมึงมากับใครเนี่ย โอ๊ยกูขำ อีแครอทอะกูนี่แหละแครอทสวัสดีค่ะแม่แครอท
เมื่อกูมางานศพเพื่อน
กูคิดถึงมึงอะ ขอให้มึงไปสู่สุคตินะ มึงชอบแกล้งกูตลอดเลยจำได้ไหม
เขายังตื่น
โชคดีนะมึง อะไรเนี่ยอย่า มึงมาตบกูทำไม ไป อย่า
ผมมันดุผมมันดุ คูณสองเลย
เมื่อกูเจอแฟนเก่าแล้วเพื่อนเห็น
เฮ้ยแฟนเก่าเฮ้ยแฟนเก่าเออเออมันเจอแฟนเก่ามันเจอแฟนเก่าอ่ะเชียร์มันเจอแฟนเก่า
ไม่ทำไมเราถึง
มึงใช่ไหม
ไม่มีโฆษณา
เพื่อนกู
นะหนึ่ง
ต้องรับผิดชอบ
สอง พี่เมียม เดี๋ยวเต้นให้ดู เอา ไม่ได้ยืนอ่ะ ได้ไหมนะ
วันนี้เป็นวันจันทร์เธอกับฉันก็ต้องไปโรงเรียน ฝึกคิดฝึกอ่านฝึกเขียนตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตของเราไทยคณิตอังกฤษ ฉันไม่เข้าใจเลยสักวิชา พอเธอบอกว่าวันนี้จะมานั่งเรียนข้างๆกัน ฉันมีแค่งอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ เธอรู้ไหม ฉันยังไงแอบชอบเธอ คืนนี้เรานัดพบกัน ที่ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเธอ แอบดีใจที่เธออยากมาเจอจึงซื้อโอกาสนี้ บอกเธอเลยแล้วกันไทยคณิตอังกฤษ ฉันไม่เข้าใจเลยสักวิชา พอเธอบอกว่าวันนี้จะมานั่งเรียนข้างๆกัน ฉันมีแค่งอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ เธอรู้ไหม ฉันยังไงแอบชอบเธอ เพียงแค่เธอเปิดใจ เธอได้ไหม ฉันอยากเป็นแฟนกับเธอ
จบ
ฉันไม่เข้าใจเลยสักวิชา พอเธอบอกว่าวันนี้จะมานั่งเรียนข้างๆกัน ฉันมีเพียงอมยิ้ม
เอ้า ก็มาอันนั้นนะเนาะว่า เราเนี่ยได้มา นั้นใช่ไหม คือมันอะ ใช่ไหมหรอที่แบบ เราไม่ได้ไลฟ์สดแม่นี่แม่ไม่อยู่ ว่า2 ทุ่มอ่ะแม่ก็จะกลับทำงานเลยเนาะ เพียงใจยองเอามาเอาเต้นหน่อยนะ เพียงใจยองยิ้ม น้ำให้แส มันจะน่าใจ ให้เขาว่า เรามาพบกัน เพียงก็จะเป็นสายใจไหม อยากเป็นแฟนกับเธอเนี่ย เปิดสิ ก็แต่คิดว่ามันสอนเนี่ยนะ ใครยังไม่เคยเนี่ยก็จะไปดูได้นะ คลิปตรงนี้อ่ะคุณ อุ๊ยอุ๊ย กดคลิปเรา ก็คือ